วันนี้เราก็จะมาพาน้องช้างไปเที่ยวนะครับ แต่ว่าน้องก็ ตัวใหญ่นะครับ น้ำหนักเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัย เครื่องทุ่นแรงนะครับในการ ยกในการย้ายนะครับ นี่นะครับน้อง ตัวใหญ่มากนะครับ น้องน่ารักน่ารักนะครับ แต่ว่าตัว ใหญ่นะครับ วันนี้ก็จะพาน้องไป เที่ยวนะครับ ไปเที่ยว ใครจะมาช่วยยกน้องช้างไปอาบน้ำครับ พาช้างไปอาบน้ำ นี่แหละครับก็เลยอาศัย รถเครนนะครับ หรือรถเฮียบนะครับในการ ยกนะครับ เพราะว่าน้องมีน้ำหนักมากนะครับ ก็เลยต้องอาศัยเครื่องทุ่นแรง วันนี้ก็พาทุกคนมา รับชมการ ยก โยกย้ายนะครับในการขนย้าย เป็นรูปปั้นน้องช้างนะครับ เป็นรูปปั้นที่มี ความน่ารักสวยงามนะครับ รูปปั้นน้องช้างกำลังจะชูตบอลนะครับ จับลูกบอล นี่ครับ ก็ต้องอาศัยเครนในการยกนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพื่อ ไม่ให้เกิดความเสียหายนี่นะครับ เป็นการใช้เครนยกน้องช้างนะครับ นี่ยกขึ้นไปแล้วนะครับ ยกลอยขึ้นไปแล้วนะครับ น้องช้าง เรามาทำการขนย้ายนะครับ เพื่อที่จะนำไป ติดตั้งนะครับ ประดับตกแต่ง ในการจัดสถานที่นะครับ ก็เลยต้องมีการขนย้าย เนื่องจากว่าน้องมีน้ำหนัก ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยต้องอาศัยรถเครน ในการยกโยกย้ายนะครับ นี่เราก็ใช้ สายพานเป็น ตัวเกี่ยวยก นี่แหละครับก็เลยพามาดู วิธีการในการ ยกนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นตัวที่สองนะครับ รูปปั้นน้องช้างน่ารักน่ารักตัวที่สองที่ เราได้ทำการยกโยกย้าย เพื่อที่นำไปประดับตกแต่งสถานที่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ